ขายาว
ยัง
บ่เอาก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ครับ เสียดายเพิ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่องบ่าวเหนือคนลุย channel ครับ
จ้า
วันนี้เข้าป่าหาเห็ดก่อแดงครับเนาะ เห็ดปลวกไฟ เห็ดผึ้งเนาะ
จ้า
ลุ้นด้วยกันครับวันนี้ครับ
จ้า
ก็จะหมานก็ครับเนาะ
จ้า
เอาบรรยากาศก็ครึ้มๆ เหมือนเดิมครับเนาะ
จ้า ฝนยังมาอยู่เนาะเช้านี้เนาะ
ครับ
มาตกเมื่อคืนนี่จ้ะ
วันนี้ครับ
จ้า
ไปเริ่มมาชมกันเลยครับ
จ้า
พิกัดกับป่าแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ เห็ดผึ้งครับ
ป่าเห็ดก็มืดอยู่
ครับ
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหยังนะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ
ครับ ครับ ปลาจีเนาะ
งามเหมือนกันละเนาะ
ครับ
ไม่ทิ้งเลย
ออกไก่กันแน่นอน
ช่วงนี้เราไม่รักกันเนาะ
ครับ
จริง
ครับ ไหนนะ
เนี่ย ไม่ต้องยกก็ได้ ขาหักจ่อย
<laughs> อยู่ยากครับ
ทั้งบานทั้งจูม สองดอก
ครับ มองนี่ตามละเนาะ
<laughs> เหมือนกำลังจะออกเนี่ยเนาะ
ครับ
ดอกบานก็มี บานออกสายกว่าหมู่เนาะ โฮมนี่เนาะ
ครับ
แม่ก็ออกทางพูด โอ้
โอ้ เป็นกอเลยครับ บานก็มี จี่ก็มีครับ
โอ้ บ่ได้
ได้ก่อนเนาะ
โอ้
ได้ลักษณะขาเหนียวหมด เป็นฝนเนาะ โอเคครับ
มาเมื่อวานเนี่ยสิพอดี โอ้ ดอกบนอยู่คนนี้
อยู่ห่างไกลกัน ปะ สามดอกด้วยกัน
โอ้ ขาแข็งดี
ครับ
ปาดจะสิบ่เข้า
ครับ ซ่าไหมนะครับ
มันเป็นออกอยู่นี่
สอง
โอ้ย นี่ดิ
ก็เอาดีๆ นะ อันปุ้นดอกครับ นั่น
โอเค
ครับ
มาออกกลางแคนเห็ดไข่
ครับ
สามดอก สามจูม
สามจี่เนาะ ครับ
ขี่รถไก่ย่างแนมมาเห็นดอกหนึ่งจ้ะ
เห็นดอกเดียวครับ จี่เดียวครับ
แล้วขอ
ครับ
โอ้โห ขาชมพูหน่อยๆ
ครับ
สีส้มเนาะ นี่แนมมาเห็นอะไรแดงๆ
โอ้
โอ้ คู่กันเลย
ครับ ครับ
ขายาว
โอ้โห
ปงเคิงอยู่ดอกเดียวนี่
โตนเนาะ
นี่จ้ะ โอ้ย
นี่ครับ โอ้ เปิด
ยืนสูงเท่าเลยอย่างนี้เนาะ
ครับ เดี๋ยวใส่เขียวครับ
จ้ะ อุ้ย <laughs> รุนแรงกับหนู หนึ่งจุ่ม สองดอก
โอ้ สองดอกกันเนาะ บานงามอยู่เนาะ
บานงามจังของเพิ่น
ขีหนึ่ง ดอกครับ
เห็นจริง
ครับ โอ้ ใหญ่ครับ ครับ บาน
บานงามเนาะ
ครับ ปัดมานงามขนาดครับ ครับ ครับ สีงามขนาดเนาะ ครับ ปลาเห็ดผึ้งครับ ทองคำ
ปาด เห็ดผึ้งทองคำออก
ครับ ครับ สีเนาะ ครับ
สองดอก
สองสาม ครับ
สองดอกก่อนเด้อ มาใส่
ดอกบาน
โอ้ย บานเปิงเคิง อ่ะ ใส่สามบ่ใส่
บาน ใส่สาบ่ใส่เนาะ
โอ้ ขายาว
ครับ บานงามเนาะ บ่ใส่
ไปใส่ตาบ่ใส่กันหล่นละ
ครับ ครับ
ขายาวดีกว่า ขึ้นมา
ยกยก ครับ โอ้ บานงามอยู่เนาะ ครับ ครับ หน้าผาครับ งามอยู่ครับ สาวแนทอยู่ข้างบนครับ ลงมาบ่ได้เนาะ จริงครับ ดอกงามๆ เลยครับ นี่บ่าวไซลงหน้าผาคนเดียวครับ
งามเนาะจ้ะเนาะ
เอาก็เสียดายครับ มันดอกงามอยู่เนาะ ครับ
อุ้ย หานะ
ครับ มันมาอีก หันเห็ดแคนน้อยเนาะ
จ้ะ
มีกำลังใจ มีแฮง
ได้บ่
โอ้
เอาขาไปไหน
นี่ค่ะ
โอ้
โอ้
ก็ลอยมาอยู่พี่
ครับท่านผู้ชม พอดอยสูงครับนี่ ดอกนี่
จ้ะ
เห็ดกอนี่จะออกดอยสูงครับเนาะ เกยใส่เข่งบ่าวไซครับเนาะ ถ้าเต็มเข่งบ่าวไซก็มีถุงอยู่เนอะ <laughs> ก่อยมาเสร็จแล้ว มันตกแต่คืนนักเนาะ จ้ะ จ้ะ ดอยก็มื่น โอ้ โอ้ ปลาสามบาน สามบานนี่ได้อยู่ นี่ได้อยู่เนาะ
จ้ะ
สี่ดอก ห้าดอกดู
ดอก
เปิดก่อนครับ เปิดก่อน จัดการเลย กันเนอะ ตีมันยากนะครับ
โอ้ย งะๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ ครับ กุยบ่าวไซเต็มแน่
เนาะ น้ำพอซึมหมดละ บ้านเฮาตกบ่แฮง
ต้อง ครับ โอ้
เล็กน้อยละอ่อนลง ตามมันก็เคยออกเนาะ ปุ่น
วางตะกร้า วางกระตาเลย
<laughs> กระตาเปรี้ยวหูเหลืองเด้บัดนี้
ลงไปเก็บเนอะ จุ่ม สามดอกนี่ได้อยู่เนาะ
จ้ะ ฝนมันตกเมื่อคืน เมื่อคืนเนาะ
ตกหนักเลยเนาะ
ตกตั้งแต่บ่าย 3
ครับ
ฝนหยุดไปสองมื้อว่าแต่พายุเพิ่นออกน่ะ
นี่เข้า <laughs> สีนี่ดีกว่า
มันเลยบานไวเนาะ
ครับ ครับ สีน้อย
มีดอกเดียวบ่
ครับ มีกู่
อุ้ย
โอ้ ดู
ขา หนึ่งจุ่ม โอ้ย ดอกงามแฮง
โอ้ แดงงามแต๊เนาะ
โอ้ย
โอ้
สะออน ขากะสีชมพู
ครับ
ได้บ่เนาะจ้ะบัดนี้
โต ไทยนี่ได้เหรอ
โอ้ อันนี้ได้ ขาวงาม
อันนี้ได้แล้วเนาะ ครับ
อีกสองดอก
ดอกนี้ได้แล้วเนาะ ปล่อยไว้นี่ครับ
อุ้ย โอ้ ไปนำใบไม้ โอ้ จุ่มเต็มมือ บ่มีแมงเกาะ จุ่ม
สวยๆ ทั้งนั้นเลย
โอ้ย งามแฮง
ครับ สี ครับ ดู อ้วนอุ๊กปุ๊ก ดอกนี้ก็จัด
ส่วนทางนี้ก็เริ่มออกแล้วตอนนี้เนาะ
ครับ
ป้าด ต้นไปมันก็ได้
ครับนี่ บานก็บานงามอยู่ ตูมก็ตูมจัดงาม <laughs> เดี๋ยวแนทนี้ พอเพ่ พอเพ่
เฮ้ย เดี๋ยว
นี่ก็ปุ้นแหมสองดอกเนาะ เอานี่ก่อนครับ อาจจะมีคู่เนอะ
เดี๋ยว
อาจจะมีหลายดอกอยู่เนอะ เปิด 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 อัน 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 โอ้ ครับ ครับ ขึ้นมาผิดหวังเนาะ
จ้ะ
ขึ้นดอยสูงครับ
อดเมื่อยหลายมื้อแล้ว
ครับ
อดมื้อวาน
เนาะ
โอ้
แต่ละดอก
งามขนาดเลย
ผึ้ง
เจอเห็ดผึ้งทองคำ ครับ จัดเหมาะ ขี้คร้านบ่ นอนออกเอาอะ อันนี้ก็ออกดีตัวเนาะ
ครับ ใส่ถุงแล้วนี่ จี ใส่ถุงครับ
ขาใหญ่ขนาด
ขาใหญ่อยู่เนาะ
เขามาดู
ครับ
ดอกงามนะ โอ้ย กรอบโปะ ผึ้งทองคำเนาะจ้ะ
ดอกเดียวครับ จีสองดอก นี่ครับ นี่ครับ ครับ จูม
โอ้ ขายาวคัก ลบเลยใส่ใบใหม่นะจ๊ะ
โอ้
บานงาม
โอ้ ขาเบิ่งครับ
โอ้โห ของแท้
ครับ
ก่อแดงหนึ่งจุ่ม
เห็ดผึ้งครับ นี่ได้ปะ
อึ๊บ
ได้ไหม
ได้อยู่ โอ้ย คือปาดลูกบานแข็งขนาดนั้น จุ่มหนึ่ง
นี่เนาะ เปิด ครับ ออกตามร่องน้ำเนาะ ครับ อุ้ย เหมาะขนาดครับเนี่ย
แต่ดอกเพิ่นไหม
โอ้
ขาอยู่ไสล่ะ
โอ้
เต็มกำมือ สีเทา
ครับ ไปล่าง
ถ้ามันขาวๆ สีเทา
ต้องดอยไปหำไก่อยู่ครับ สามสี่คนครับท่านนะ
โอ้
โอ้โห เอามา เอามา ไหนล่ะ คุณ โอ้ นั่น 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 หลายดอกอยู่ ใบไม้มันหนาครับ
ขายาวค่ะ บ่อยากไปในการปิ่นนี้ดีกว่า
นี่ครับ เสียดายเนาะว่าจะนักเนาะ
จ้า
ครับ
ได้เลย งามเด้อล่ะ
โอ้ งามอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
เคาะ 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 มองหมดเนาะสนะ หมด
ใบไม้กลมๆ โอ้
ครับ
ซ้ำน้ำเนาะจ้ะเนาะ งามเนี่ย
งาม โอ้
กำลังสิงะ
โอ้ เอา
โอ้ จุ่มเดียว อีกสองบานได้ไหม งามเลยเนาะ
ครับ ครับ แต่ละดอก
ทำไมบานหมดเลย
สาวน้อยแม่น้อยแม่อ่อน <laughs> เฒ่าหมด
ดีนะเป็นจุ่มเนาะ
ครับ
บานใหม่ๆ เลย เพิ่งถุงใหญ่แล้วเด้อ
ครับ โอ้ จีน้อยก็มี จีดอกบานก็มีครับ
ดอกนี้บ่ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
นี่
เปื่อยละ
ติ้งติ้ง โอ้
ดอกน้อยเพิ่นได้เนาะ ครับ
ออกมาสู่บักหินค่ะ เงือดบักหินออก เนี่ยจ้ะ ขาเป็นแตกหมดเนาะ
ครับ
เอาอยู่ เจ็ดดอก
ขาน้อยขายาวจ้ะ
จ้ะ โอ้ ขายาวคัก ใหม่บ่ เพิ่นก็ออกอยู่เนาะ
ครับ
คนละดอกสองดอก โอ้ โอ้ มดขบเสาเนี่ย
มดแดง
มดแดง มดแดงแตกมาแต่ทางใด ชุบ หมดแล้วเนาะ จุ่มฮะ
โอ้ย สองดอก
พี่เด้ดอกนี่ ปาด อย่างงาม เด้
โอ้ มันดอก
เกิดแม่นบ่เห็นเนาะ
ครับ
ใบไม้มันหนาจ้ะ
ครับ ตามครับ
เขาไฟฟ้า ขายาว จังดอกใหญ่อะ
ครับ
โอ้ สีชมพูอองตอง
อีกดอกหนึ่งเหมาะๆ ดอก
เต็มมือ
สองดอกครับ แมงเจาะ
อันนี้แมงเจาะ นี่มันเป็นสิ เป็นวิกผมเงื้องๆ ขึ้นมาจักหน่อย ไม่ยังเห็ดเฮา
ครับ มันกำลังงามๆ ตำกันเนาะ ตาไว้ทางหลุมครับ หล่น <laughs> ถุงก็หล่น
ถุงก็จะเต็มละ
ครับ
อีกสองดอกจ้ะ ท่านหอดหม่องวางถุงอยู่เด้นี่ หิ้วมานำหลาย มันจะอันนี้เนาะ
ครับ ก็จะเต็มแล้วครับ จับพอดี ปิ๊กบ้านจับพอดีเนาะ <laughs> ก่อยลงไปแล้วครับ หาลงไปผมคำเนาะ ครับ
ผม ขายาว
ตามมา ตามมา ตามมา
บ่เอาก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ครับ เสียดายเพิ่น
ครับ
ถุงเดียวมัน ใหม่ขึ้นนางขึ้นเด้อ จุ่มหนึ่ง หนึ่งดอก
เหมาะขนาด
จานก็เต็ม
สรุปผลงานของเราครับ วันนี้ก็หมานขนาดครับวันนี้เนาะ
วันนี้หมานคักๆ หมานคักๆ เลย
ให้ล้นต่าก็หำถุงครับดู
จ้า
โอ้ เห็ดผึ้งก็พอได้อยู่ครับ
ดอกมันใหญ่บ่เนาะ ครับ เต็มสาเต็มถุงดี
เห็ดมันดอกใหญ่ดอกงามครับเนาะ
จ้า นี่มองมันจะ ครับ จุ่มใหญ่
ๆ ครับ โอ้ ดู นี่ถุงตัวครับ ในถุงก็มีจูมอยู่เนอะครับ ครับผม วันนี้ก็หมานครับ หมานสุดยอดครับผม วันนี้ก็ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเนอะนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวเหนือพาลุย channel ครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า